สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 โรงเรียนวัดเสาหินทุกคนนะครับ เบื่อเสียงครูหรือยัง เนาะเสียงครูเหนื่อยๆหน่อยนะครับ ครูอัดคลิปต่อกัน ตอนนี้เพลียมากแล้วนะครับเพลียมากแล้ว แต่ครูก็จะพยายามสอนให้ active ที่สุดเนาะ อ่ะมาดูนะครับคาบที่ 5 แล้วนะครับ คาบที่52 อาทิตย์นะครับ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเราจะเรียน 6 คาบเนาะเพราะฉะนั้นอีกคาบเดียวเนาะอีกคาบเดียว หวังว่าเราจะได้เปิดเรียนแล้วไปเจอกันที่โรงเรียนแล้วนะ ถ้าหมดคาบที่6เนาะคาบนี้คาบรองสุดท้ายละ นะครับสำหรับคาบนี้เนี่ย2ใบงาน ง่ายกว่าเมื่อวาน ง่ายกว่าเมื่อวาน ง่ายกว่ายังไงนะครับง่ายกว่ายังไงมาดูกัน คาบนี้นะครับเขาบอกว่าแสดงวิธีหาผลบวกในรูปอย่างง่าย อันนี้การบวกเศษส่วนนะครับปกติเนี่ยที่ผ่านมาเราเรียนแค่การเปรียบเทียบเนาะอันไหนมากกว่าอันไหนน้อยกว่าอันไหนเท่ากันถูกไหมอันนี้จะ ง่ายๆเลย บวก เอามาบวกกันให้ดูหน่อยสิ วิธีนะครับวิธี เศษส่วนนะครับเศษส่วนเนี่ยจู่ๆสมมุตินะอันนี้สมมุติเฉยๆนะครับว่าครูจะ8 7ส่วน8บวก5ส่วน12โอเค7บวก5 13 8บวก12 20ตอบ13ส่วน20แบบนี้ ตอบได้เลยไหมครับ คำตอบคือผิดครับ ไม่สามารถทำแบบนี้ได้ เพราะอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ครูต้องบอกก่อนเงื่อนไขในการบวกเศษส่วนนะครับ มันจะคล้ายๆกับการเปรียบเทียบตรงที่ ส่วน เดาสิ ส่วนต้องอะไรครับ ต้องเท่ากันก่อน นะครับต้องเท่ากันก่อนเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับเราต้องทำส่วนให้เท่ากันเหมือนกับการเปรียบเทียบมาตอนคาบ ไหนก็ไม่รู้ นะครับเอาง่ายๆเหมือนตอนเปรียบเทียบแหละโอเค เรามาหาวิธีทำให้ ส่วนเท่ากันนะครับ7ส่วน8กับ5ส่วน12โอเค7ส่วน ขยายหน่อยขยายหน่อย7ส่วน8นะครับกับ5ส่วน12โอเค ให้เหมือนเดิมครับตั้งแถว8กับ12 16 24 32 40 48 12 24 36 48เอ๊ะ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 เจอเร็วจังเลย เห็นไหมนะครับ48โอเคกูจะทำเป็น48แล้วนะ แล้วนะแล้วนะ อ่ะ ส่วนต้องเป็น48 48โอเคอ่ะ8เท่าไหร่48ครับ ท่องแม่สุคูณสิ6เก่งมากโอ้โหท่องแม่สุคูณเร็วเหลือเกิน12เท่าไหร่ได้48ครับ12 1 12 2 48โอ้โหเก่งจริงๆ อ่ะเหมือนเดิมนะครับข้างล่างเท่าไหร่ข้างบนก็ต้องเท่านั้น7 6 42 5 4 20อ่ะโอเคทำเสร็จละนะครับส่วนเท่ากันเรียบร้อยแล้ว ครูเอาตรงนี้ไปเขียนนะครับ42กับ20ส่วน48อ่ะ ตรงนี้ นะครับ อ่ะครูต้องเอาจริงๆครูต้องแปลงเศษส่วนให้ดูด้วยนะอ่ะเพราะฉะนั้นครูจะ เขียนตรงนี้ด้วย เนาะไม่งั้นเดี๋ยววิธีมันสั้นไป เอาเธอระหว่างนี้ก็เขียนลงในแบบฝึกหัดรอเลย เนาะ โอเคนะครับในเมื่อเราได้ส่วนเท่ากันเรียบร้อยละนะครับให้ ตั้งบวกกันเลย คราวนี้เห็นไหมตรงเงื่อนไขหรือยังครับส่วนเท่ากันหรือยัง เท่ากันแล้วนะครับ42บวก20 62 48บวก48 96ถูกไหมครับ ผิด เพราะอะไรนะเพราะอะไรทำไมถึงผิด เงื่อนไขมาอีกเงื่อนไขแล้วครับจำไว้นะ ถ้าเศษส่วนบวกกันนะครับเราทำให้ส่วนมันเท่ากันเสร็จแล้วเนี่ย ต่อให้มันบวกกันนะครับเศษส่วนมันจะยังเหลือเท่าเดิมคือ48ส่วนข้างบนเนี่ย เราสามารถบวกกันได้ปกติเลยคือ62นะครับ62เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ62ส่วน48ถามว่าตอบได้เลยไหมได้ครับถูก นะครับแต่มันมีวิธีการตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำอยู่ อันนั้นเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะมาสอน ตอนเปิดเทอมเนาะเศษส่วนอย่างต่ำ ก็คือตัดให้มันเหลือเลขน้อยๆแหละแต่ถามว่าอันนี้ถูกไหมถูกครับแต่ว่ามันยังสามารถทำให้มัน เป็นเลขที่มันน้อยกว่านี้ได้ อีก เนาะอ่ะเดี๋ยวเพื่อความสะดวกนะครับเดี๋ยวครูจะบอกให้เลยว่า แต่ละข้อเนี่ยต้องทำให้ส่วนเป็นเท่าไหร่ นะครับสำหรับข้อนี้ นะครับ ส่วนคือ แทมแทแลมแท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 ม ต้องทำให้ส่วนคือ 36 ครับ ที่ครูแทมนี้ไม่ใช่ลีลานะ ครูคิดอยู่นะครับ ข้อนี้ข้อ 30 เออ 30ว่ะ ข้อนี้นะครับ ทำส่วนให้เป็นแทมแทแลแลมแทม60 ครับ ส่วนข้อ 4 แทมแทม50 ครับ โอเคนะครับครูบอกไว้หมดละว่าต้องทำส่วนให้เป็นเท่าไหร่นะครับ ส่วนเรื่องหาคำตอบครูก็คิดว่าน่าจะไม่ยากสำหรับพวกเธอ เนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ คาบไหนนะป.5 คาบที่ 5 นะครับ ก็ขอบคุณนักเรียนที่ สะอึกอีกรับชมและรับฟังนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าอาทิตย์หน้า เราจะได้เจอกันที่โรงเรียนละ โอ้ย <laughs> สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ